ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตรวจฐานปฏิบัติการและให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่ชายแดนนะครับเน้นความเข้มงวดในการปราบปรามยาเสพติดในช่วงฤดูการท่องเที่ยว ที่ฐานปฏิบัติการดอยกิ่วฮุงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ปฏิบัติราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการและตรวจภูมิประเทศซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศเมียนมารวมทั้งให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนรวมไปถึงติดตามและป้องกันการลักลอบขนส่งยาเสพติดตามแนวชายแดนในช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดกวดขันยิ่งขึ้น ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎรในพื้นที่ภูเขาสูงอำเภอแม่อายเพื่อบรรเทาความหนาวจากสภาพอากาศที่กำลังมีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง